The Living Room ตามรอยธรรม
เมื่อเจ้ามัคคีได้ลาพระหนุ่ม แล้วลับหายไปกับสายน้ำ พระหนุ่มได้เก็บอัฐบริขาร มุ่งหน้าเดินทางไปทางอำเภอเชียงคานต่อไป ท่านเดินลัดเลาะตามป่าเขาลำเนาไพร ผ่านต้นไม้น้อยใหญ่ ขึ้นถ้ำเขาภูควายเงิน และได้พบกับฤาษีกำลังบำเพ็ญสมณธรรม นั่งสมาธิอย่างเคร่งขรึม และพลันมองไปเห็นฤาษีตนหนึ่ง อายุประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี เดินจงกรมอยู่ พระหนุ่มจึงเดินเข้าไปสนทนากับฤาษีตนนั้น และได้รับคำตอบจากฤาษีว่า ท่านมีนามว่าฤาษีวาสุเทพ เดินทางมาจากประเทศอินเดีย แถบภูเขาหิมาลัย การสนทนาธรรมกับฤาษีผู้สูงวัย ได้ความรู้เรื่องการเข้าฌานสมาบัติในอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็ตรงกับที่หลวงปู่ปาน วัดบางนมโค ท่านได้สอนไว้ว่า การเข้าฌานสมาบัติต้องอาศัยกำลังสมาธิเป็นบาทฐาน และต้องอาศัยสมาธิขั้นอุปจารสมาธิ โดยการฝึกบ่อยๆ ให้เคยชิน โดยการทำจิตให้นิ่ง ให้ว่าง ไม่รับรู้อะไรเลย ทั้งอายตนะภายนอก อายตนะภายใน ท่านเปรียบว่า เป็นการดับกาย ดับจิต โดยมีสังขารร่างกายอยู่ นั่งนิ่งๆ อยู่ได้นาน สามถึงห้า ชั่วโมง หรือการเข้าสมาบัติระยะสั้นๆ เพียงครึ่งชั่วโมง ถ้าเราได้ทำอย่างนี้บ่อยๆ ทุกๆวัน จะได้รับอานิสงส์ก็คือ เกิดลาภที่เหล่าเทวดาจัดการให้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เทวดาก็จะดลใจให้คนมาหา มาสนับสนุนเรา และอย่าติดลาภสักการะ เพราะจะทำให้เราตกนรก ทำให้ผู้หลงติดตกนรกมามากต่อมากแล้ว ในการเข้าฌานนั้น พระหนุ่มเคยได้ยินมาจากหลวงปู่พิมพา และหลวงปู่ปาน แต่ไม่ได้ใส่ใจมากนัก เพราะท่านทั้งสองได้ละสังขารไปหมดแล้ว จึงทำให้ไม่ได้ฝึกอย่างจริงจังและต่อเนื่อง และตอนนี้ฤาษีได้ชักชวนให้ทำทุกวัน ขณะที่พำนักอยู่ที่ถ้ำภูควายเงิน ฤาษีวาสุเทพสอนว่า ฝึกการเข้าฌานตามหลักการสองระดับ คือ ระดับที่หนึ่ง ฝึกโลกิยะฌาน ระดับที่สอง ฝึกโลกุตตรฌาน หลังจากที่ท่านอธิบายจบ ท่านก็เริ่มฝึกเข้าฌาน ให้พระหนุ่มเห็นทันที ท่านนั่งอย่างสงบนานถึงสามวัน เมื่อเป็นเช่นนั้น พระหนุ่มก็ฝึกตามบ้างเหมือนกัน และสามารถฝึกนั่งได้ดีเป็นที่น่าพอใจ พระหนุ่มปักกลดอยู่ปฏิบัติธรรมที่ถ้ำภูควายเงิน เป็นเวลาเก้าวันเก้าคืน และในคืนสุดท้าย ขณะที่เดินจงกรมอยู่ มีชายผู้เฒ่าคนหนึ่ง อายุประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี เดินเข้ามาหาแล้วถามว่า พระคุณเจ้า ชอบบริเวณนี้ไหม ถ้าชอบ ผมจะถวายให้มาอยู่เลย พระหนุ่มตอบว่า ชอบ แต่ไม่อยู่ เพราะอาตมาไม่ต้องการอยู่ อาตมามาเพื่อจะไป ไม่ได้มาเพื่อจะอยู่ ชายผู้เฒ่าพูดต่อไปว่า ตามผมมาสิ ผมจะพาไปดูอะไร พระหนุ่มก็กำหนดจิตแผ่เมตตา เดินตามชายผู้เฒ่าลงไปในถ้ำ ข้างล่างถ้ำมีห้องเล็กๆสามห้อง และผู้เฒ่าก็เปิดประตูห้องทั้งสาม แล้วพูดว่า พระคุณเจ้าจะกลัวอะไร ว่าจะไม่มีคนมาช่วยโยม ยินดีช่วยทุกอย่าง รัตนะทั้งสามห้องนี้ โยมจะยกถวาย พร้อมบริวาร ก็จะมาช่วยพระคุณเจ้า พร้อมกับชี้มือไป พระหนุ่มก็มองตามมือของผู้เฒ่าที่ชี้ไป เห็นผู้คนทั้งชายและหญิงเป็นจำนวนมาก ขณะนั้น พระหนุ่มกำลังครุ่นคิดอยู่ในใจว่า เราถูกหลอกหรือเปล่า ชายผู้เฒ่าก็พูดขึ้นว่า โยมไม่หลอกท่านหรอก พระหนุ่มพูดขึ้นว่า อาตมายังไม่มีความสามารถ ที่จะรับทรัพย์ของโยมได้หรอก เพราะทรัพย์เหล่านี้ไม่ใช่ของอาตมา เป็นสมบัติของแผ่นดิน และทรัพย์เหล่านี้ ก็มีเจ้าของผู้คุ้มครองดูแลรักษาอยู่แล้ว ชายผู้เฒ่าก็ได้กล่าวว่า ไม่เป็นไร พรุ่งนี้โยมจะมาหาท่านใหม่ บางทีท่านอาจจะเปลี่ยนใจ แต่โยมชอบท่าน อยากให้ท่านอยู่ที่นี่ พูดจบ ผู้เฒ่าก็เดินออกจากถ้ำและหายไปอย่างรวดเร็ว พอรุ่งเช้า ท่านฤาษีวาสุเทพได้เดินมาทักว่า เป็นอย่างไรท่าน เมื่อคืนมีโยมมาหาชอบไหม พระหนุ่มตอบอย่างเรียบเฉยว่า ครบวันที่อาตมาจะเดินทางแล้ว ตามที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานในการปักกฎไว้ ท่านฤาษี อาตมาก็ขอลาท่านเลยนะ ขอให้มีชัยตลอดกาลพระหนุ่มเดินลัดเลาะป่าเขา จนไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ก็มองหาพื้นที่อันเหมาะแก่การปักกลด เพื่อที่จะเจริญสมณธรรม นำไปสู่การขัดเกลาจิตใจของตนเองให้เบาบางลง จากความโลภ ความโกรธ ความหลง ตลอดทั้งการละจากนิวรณธรรม อันมีกามฉันทานิวรณ์ ซึ่งบางครั้งเวลานั่งอยู่เงียบๆ เพียงคนเดียวจิตก็มีความรู้สึกอุตริไปกับกามคุณได้ และเมื่อขาดสติ จะทำให้เกิดการปรุงแต่งเพิ่มขึ้นด้วย เมื่อพระหนุ่มปักกลดเรียบร้อยแล้ว ก็เจริญเมตตาภาวนาจนเข้าสมาธิไปนานทั้งคืน ในขณะที่ทำสมาธิอยู่นั้น ปรากฏเกิดนิมิตขึ้นในจิตของท่าน เป็นภาพนิมิตเห็นตัวท่านเอง เดินลงไปในถ้ำแห่งหนึ่งครั้นเดินลงไปในถ้ำ จะพบเสาหินหลายสิบต้น ภายในมีช่องน้อยใหญ่นำไปสู่ทิศต่างๆ พระหนุ่มคิดว่า ทางเดินภายในถ้ำนี้ น่าจะพาไปได้ไกล จนมุดลอดถ้ำใต้แม่น้ำโขงเลยทีเดียว พระหนุ่มเดินเข้าไปเรื่อยๆ ก็พบโลงศพวางอยู่สองโลงท่านกำลังสงสัยในโลงศพที่เห็น ทันใดนั้นเอง ก็ปรากฏชายคนหนึ่ง โผล่ออกมาจากทางด้านหลัง และตอบข้อสงสัยของพระหนุ่ม เขาบอกว่า โลงศพนี้บรรจุศพของพระเจ้าศรีมงคล และศพของพระนางศรีนาคี ซึ่งเป็นพระสหายกับพระเจ้าศรีสุทโธ พญานาคผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาลเมืองพญานาคแห่งคำชะโนดนั่นเอง ชายผู้นี้เดินไปแนะนำทางไป เหมือนเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยว และระหว่างเดินตามชายผู้นี้ไป ได้พบผู้คนอยู่ข้างทาง มีคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้นว่า เอาคนนอกมาทำไม ผู้นำทางก็ตอบว่า ท่านไม่ใช่คนนอก ท่านเป็นคนช่วยสร้างที่นี่ให้เราอยู่ ท่านไปช่วยญาติ ไปเยี่ยมญาติเพิ่งกลับมา แต่เป็นครึ่งคนครึ่งพญานาค ร่างกายสะอาดสะอ้าน และเป็นสีทอง ราวกับในนิยายหรือตำนานที่เคยได้ยินมาก็มิปาน ท่านจึงถามคนนำทางว่า ท่านเหล่านี้อายุเท่าไหร่ คนนำทางตอบกลับไปว่า ห้าร้อยปี หนึ่งพันปี บางท่านก็มีอายุถึง สองพัน ปีมาแล้ว บำเพ็ญเพียร รอพระอรหันต์ที่ได้อภิญญาสมาบัติแปดมาโปรด พูดจบ ก็เดินมาถึงทางที่มีทางเข้าห้าช่อง คนนำทางก็ชี้บอกทาง ว่าแต่ละช่อง สามารถเดินทะลุไปยังฝั่งประเทศลาว ถึงเขาภูควาย เป็นปากถ้ำใหญ่ อีกทางหนึ่ง ไปที่ทางน้ำตกหลีผี น้ำตกคอนพระเพ็ง อีกช่องทางหนึ่ง มาที่พระธาตุพนม อีกช่องทางหนึ่ง ไปทางเจดีย์พระธาตุศรีสองรัก และช่องทางสุดท้าย ไปที่วัดหินหมากเป้ง ซึ่งเป็นทางไปฟังธรรม กับหลวงปู่เทศเทศลังสี แล้วทั้งสอง ก็เดินต่อไปเรื่อยๆ จนเห็นห้องโถงใหญ่ห้องหนึ่ง พื้นสะอาดเรียบร้อย มีสระบัวอยู่ตรงกลางห้อง ความกว้างของสระประมาณห้าเมตร มีดอกบัวอยู่ในสระเก้าดอก ทั้งบานและตูม ถัดไปจากสระบัวประมาณสามเมตร มีแท่นวางอยู่ ยังไม่ทันได้เดินต่อไปข้างหน้า พระหนุ่มก็ออกจากสมาธิ และพบว่า เป็นรุ่งอรุณของเช้าวันใหม่แล้ว จึงรำพึงนึกอยู่ในใจว่า นี่เรานั่งสมาธิจนเช้าเลยหรือนี่ แล้วในนิมิตนั้นคือเรื่องจริงหรือไม่ มันคือเมืองบาดาลหรือเมืองพญานาคใช่ไหม แล้วทำไมผู้นำทางแปลกหน้า จึงพูดจาเสมือนรู้จักเรามาก่อน ทั้งๆที่เราก็ไม่เคยรู้จักพวกเขาเลย เมื่อแสงอรุณเริ่มจับขอบฟ้า นังเป็นสัญญาณให้หมู่นกกาเริ่มสลัดปีกออกจากรัง เพื่อแสวงหาอาหาร สัตว์ชนิดอื่นก็เช่นเดียวกัน ต่างรู้หน้าที่ของตน จะด้วยสัญชาตญาณหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ล้วนมีหน้าที่และความต้องการของตนเอง พระหนุ่มก็เช่นเดียวกัน เมื่อเก็บข้าวของอัฐบริขารเรียบร้อยแล้ว ก็ออกบิณฑบาต โปรดหมู่สัตว์ และทำหน้าที่ของตน ระหว่างทางเดินบิณฑบาต มีชาวบ้านมารอใส่บาตรอยู่หลายคน ผู้คนที่มาใส่บาตรเช้านี้ดูสำรวม เรียบร้อย ผิดกับชาวไร่ชาวดอยทั่วไป จนอดคิดสงสัยในใจไม่ได้ แต่ก็ยังคงทำหน้าที่ต่อไป อย่างสำรวมระวัง บ่ายแก่ๆมีผู้ชายห้าคนเดินเข้ามาหา ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ แล้วถามว่า พระคุณเจ้ามาจากไหน พระหนุ่มตอบไปว่า มาจากถ้ำภูควายเงินเชียงคาน จังหวัดเลย ชายผู้นั้นก็ถามต่อไปว่า ท่านมารูปเดียวท่านไม่กลัวหรือ พระหนุ่มตอบกลับ อาตมามาปฏิบัติธรรมธุดงค์วัด ยังไม่ทันได้พูดจบ ชายผู้นั้นก็สวนออกมาทันควันว่า ผมทราบที่ท่านมานั้น มันล้วนอันตราย แต่เคยมีพระธุดงค์มาตายอยู่ที่นี่สามรูป เมื่อปีที่แล้ว เมื่อต้นปีก็มาตายอีกรูปหนึ่ง และเขตนี้พระไม่ควรมา มันไม่ใช่เขตของพระที่จะมา พระภิกษุหนุ่มก็ตอบโยมไปว่า โยม ตรงไหนมีป่า ตรงนั้นเหมาะสำหรับพระที่มาปฏิบัติหาความสงบ ฝึกจิตของตนเองให้ดี ให้มั่นคงในความดี ที่พระมาฝึกในป่า ก็ต้องการให้จิตใจเข้มแข็ง ด้วยวิธีการอยู่รูปเดียวในป่า ถึงแม้จะอันตรายจากสัตว์ป่าก็ตาม ในที่สุด โยมเหล่านั้นก็ก้มกราบ แล้วลาจากไปพระหนุ่มจึงเริ่มปฏิบัติธรรมไปตลอดทั้งวัน จนกระทั่งเวลาประมาณสามทุ่ม พระหนุ่มได้กลิ่นของดอกไม้หอม และเสียงของคนพูดขึ้นว่า พวกกระผมได้ยินข่าวว่า มีพระธุดงค์ปรากฏอยู่ตรงนี้ จึงชวนกันมาขอฟังธรรมกับพระคุณเจ้า พระหนุ่มลืมตาขึ้นมา เห็นชายหญิงนั่งอยู่ตรงหน้า พระหนุ่มจึงหลับตาอีกครั้งแล้วกล่าวว่า การฟังธรรมเป็นการดี แต่ถ้าจะให้ดี เมื่อฟังแล้ว ให้นำไปปฏิบัติกันด้วย เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของชีวิต ทำใจให้สงบ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เพราะธรรม ทำให้คนสูงก็ได้ ต่ำลงก็ได้ ทำบาปก็ได้ ทำบุญก็ได้ เพราะธรรม เป็นเรื่องของจิตใจ เป็นเรื่องของความดี เป็นวิธีเข้าหาความสุข ความสงบใจ ได้ทุกเมื่อ การเวียนว่ายตายเกิดมาอยู่ในภพภูมิต่างๆ ก็อาศัยจิตที่ดี อาศัยจิตเป็นพื้นฐาน ที่เป็นบุญ เป็นกุศล และบุญกุศลนั้นแหละ จะเป็นตัวนำพาให้เกิดไปในภพใหม่อีกต่อไป เมื่อพระหนุ่มแสดงธรรมจบลง กลิ่นดอกไม้หอม และผู้ที่นั่งฟังก็หายไป กลับกลายเป็นเสือ เดินวนรอบกลด ดูจากลักษณะแล้ว ไม่น่าจะเป็นมิตรนัก แต่เสือเหล่านั้น ก็ไม่จู่โจมเข้ามาในกลด ทั้งๆที่กลด ก็เป็นเพียงมุ้งบางๆคลุมอยู่เท่านั้น ถือเป็นโชคดี ที่พระหนุ่มไม่ได้ออกมาแสดงธรรมออกนอกกลด จึงอยู่รอดปลอดภัยจากเสือสมิง การปักกลดทุกครั้ง พระจะต้องท่องมนต์คาถาป้องกันสิ่งชั่วร้าย นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของคาถา และความดีที่พระหนุ่มรักษาไว้ แต่เสือสมิงเหล่านั้น ก็ยังไม่หนีไปไหน ยังเฝ้ามองอยู่อย่างใจจดใจจ่อ จนถึงเวลาตีสามกว่าๆ เสียงฆ้องดังขึ้นมาไกลๆ คนโบราณเล่าว่า เวลาพระตีฆ้องเสียงดังในเวลาตีสาม เมื่อดวงจิตวิญญาณได้ยินเสียง ก็จะรีบเดินทางกลับสู่ที่อยู่ของตน พอรุ่งเช้า พระหนุ่มเดินออกมานอกกลด มองซ้าย มองขวา และแผ่เมตตาสักยี่สิบนาที พระหนุ่มสงสัย ในสิ่งที่เห็นนั้นเป็นอะไรกันแน่ จึงอธิษฐานจิตปักกลดที่เดิมอีกคืนหนึ่ง ขีดเส้นเป็นวงกลมรอบๆกลด พร้อมกับสวดคาถาป้องกัน เวลาผ่านไปจนประมาณเที่ยงคืน ครั้งนี้ ก็มีเสียงร้องไห้ พร้อมกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เสียงคนถูกตี ถูกทำร้าย พระหนุ่มภาวนา สำรวมจิตให้มั่นคงแน่วแน่มากขึ้น จนแยกกาย แยกจิต แล้วเข้าสมาธิลึกขึ้น ลืมตาขึ้นมา เห็นคนสามคนเดินตรงเข้ามายังกลด เหมือนมุ่งหน้าเข้ามาจะทำร้าย แต่เมื่อมาถึงเส้นที่ขีดไว้ก็หยุดชะงัก สองคน กลายร่างจากคนเป็นเสือในทันที อีกคนหนึ่ง มีรูปร่างเป็นคน แต่มีขนขึ้นเป็นเสือเต็มตัว พวกมันทำท่าหิวกระหาย แต่ไม่สามารถเดินผ่านเส้นที่ขีดไว้เข้ามาได้ มันเดินอยู่อย่างนั้น จนเสียงค้องดังขึ้น พวกมันคำราม แล้ววิ่งกลับเข้าป่าไป เวลาเช้า เมื่อหมดข้อสงสัย พระหนุ่มจึงเก็บอัฐบริขาร และออกธุดงค์ต่อไป พระหนุ่มเดินไปในป่า ตามแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆ ข้ามฝั่งไทย ไปฝั่งลาว เดินจากใต้ไปกลาง ถึงบริเวณป่าใหญ่หนาชื้น ปัจจุบัน ในบริเวณนั้นเรียกกันว่าเขื่อนน้ำงึม ในช่วงเวลาประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่ม หลังจากพระหนุ่มสวดมนต์บำเพ็ญภาวนาไปได้สักครู่ใหญ่ ก็ได้ยินเสียง เหมือนคนเหยียบเศษกิ่งไม้ใบไม้อยู่ด้านหน้า พร้อมกลิ่นที่ลอยมากระทบที่ปลายจมูก ในคืนจันทร์วันเพ็ญ ขึ้นสิบห้าค่ำ พระจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์ที่สาดส่องพ้นกิ่งไม้ลงมา ทำให้พอมองเห็นบริเวณนั้น พระหนุ่ม ลืมตาเห็นร่างดำทะมึน อยู่ห่างจากกฎไปประมาณสามเมตร ท่านจึงถามออกไปว่า ท่านคือใคร ร่างดำทะมึนตอบกลับมาว่า ข้าพเจ้าเป็นพญานาค พระหนุ่มได้ยินเสียงดังนั้น ก็ไม่ได้วิตกแต่อย่างใด เพราะท่านเคยเจอกับเจ้ามัคคีมาแล้ว พระหนุ่มแสดงธรรมพร้อมแผ่เมตตาให้ พญานาค จึงบอกทางเดินให้พระหนุ่ม เพื่อเป็นการตอบแทนที่ท่านแสดงธรรมและแผ่เมตตาให้ รุ่งเช้า พระหนุ่มเก็บบริขาร เดินทาง ตามที่พญานาคบอกทาง การเดินทางครั้งนี้ไกลแสนไกล ห้าวันแล้วก็ยังไม่ถึง แต่โชคดี ได้พบต้นไม้ชนิดหนึ่ง ที่เคยได้รับคำบอกเล่าจากครูบาอาจารย์ เมื่อใด ที่เจอต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้า เกิดขึ้นบนภูเขาก้อนหิน ก็แปลว่า ดินแดนนี้ ศักดิ์สิทธิ์ ในขณะนั้นเอง ก็มีเสียงพูดของหลวงปู่อาจารย์ดังขึ้นในความคิดว่า เมื่อพระหนุ่มอายุมากขึ้นถึงแปดสิบปี ก็จะมีลูกศิษย์นำต้นไม้ชนิดนี้มาสร้างศาลาการประเรียนถวาย อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง แล้วอธิษฐานในจิตว่า ถ้าหากอาตมา มีบุญญาธิการได้บวชเป็นพระต่อไป ขอแม่นางฟ้า แม่นางไม้ ช่วยอาตมาให้ได้สร้างถาวรวัตถุ ให้พระพุทธเจ้าอยู่ ให้ครูอาจารย์ได้อยู่ อธิษฐานจบ พระหนุ่ม จึงปักกลดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในคืนนั้นทันที ครั้นตะวันตกดิน ท่ามกลางความมืดมิดและเงียบสงัด จู่ๆก็มีลมกรรโชกมา พร้อมกับเสียงบางอย่าง พระหนุ่มรู้สึกว่า ในรัตติกาลนี้ คงจะหลับไม่ได้แล้ว เพราะอาจจะมีแขกมาเยี่ยมเยือน เวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืน พระหนุ่ม ลืมตามองออกไปในความมืด ก็พบบางสิ่ง คล้ายคนกำลังเดิน เพราะมันตัวสูงใหญ่เท่าภูเขา เวลาเดิน จะมีน้ำหยดลงมาเป็นทาง ส่งกลิ่นเหม็นมาก สักพัก ก็วนเวียนเดินกลับมาอีก พระหนุ่มดูแล้ว ก็ปลงในสัมผัสที่ประสบนี้ ทำไม พวกเขาเหล่านั้น ถึงได้เกิดมาทุกข์ทรมานมากยิ่งนี้ พระหนุ่มจึงแผ่เมตตาให้พวกเขา ไปอย่างไม่มีประมาณ และเมื่อพวกเขารับรู้และสัมผัสได้ พวกมันค่อยๆนั่งลง บางตนนั้นตัวขาด บางตน มีร่างกายเต็มไปด้วยแผลลึกเวอะหวะ สภาพทนทุกข์ปวดแสบปวดร้อน สักพักหนึ่ง พระหนุ่มจึงถามว่า พวกท่านเป็นใคร มาทำอะไรกันในป่านี้ พวกเขาจึงตอบกลับมาว่า พวกเราถูกเรียกว่าภูต บ้านอยู่แถบริมน้ำนี้มานับพันปีแล้ว พระหนุ่มรู้สึกเวทนา จึงเทศนาให้ภูตพวกนี้ฟังว่า การที่เกิดมาแบบนี้ ช่างน่าสงสาร เพราะมีน้ำเลือด น้ำหนอง ชุ่มไปด้วยทั้งตัว ส่งกลิ่นเหม็นอย่างมากตลอดทั้งภพทั้งชาติ เพราะการกินผิด คือเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ถือวิสาสะ กล่าวให้ร้ายผู้อื่น จึงทำให้มีแผล เต็มไปด้วยน้ำเหลืองเยิ้มอยู่ตลอดเวลา ทั้งชาติ ทรมานทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้าจะแก้ไขให้กรรมเหล่านี้เบาบางลงไป ก็ต้องสมาทานศีลเป็นประจำ และรักษาศีลอุโบสถตลอดสามปี อีกทั้งต้องปฏิบัติกรรมฐานจึงจะพ้นได้ พวกภูตเหล่านี้ ก็ได้แต่สาธุสาธุ ซึ่งเป็นเรื่องราวของพระหนุ่ม เคยได้ยินหลวงปู่เล่าให้ฟังว่ามีอยู่จริงๆในแถบลุ่มแม่น้ำโขง และวันนี้ พระหนุ่มก็ได้พบเจอตัวจริงๆของภูตแม่น้ำโขง เมื่อจวนจะเข้าพรรษาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ พระหนุ่มก็กลับวัด เมื่อกลับไปถึงวัด พระอาจารย์ผู้อาวุโส กับญาติโยมต่างดีใจ ที่ได้เห็นพระหนุ่มกลับมา การมาพัฒนาวัด ทั้งรูปธรรมและนามธรรม คือพัฒนาทั้งกายและจิต ให้ชาวบ้าน ทำให้พวกเขามีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การทำไร่นาอุดมสมบูรณ์กันทั่วหน้า อันเกิดจากอานิสงส์ในการให้ ทานรักษาศีล ความรักสามัคคีกัน และการประพฤติธรรมกันตลอดปี พวกเขาเอาธรรมะ เป็นเครื่องนำทางชีวิตกันจริงๆ จึงทำให้มีความสุขกันทุกครอบครัว เลิกอบายมุขกันทั้งหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจของทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตาแสง กำนันประจำหมู่บ้านนั่นเอง
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ